สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะพามาดูแปลงใหม่นะครับ แปลงนี้เพิ่งทำเสร็จ เมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ วันนี้เอาม้ามาปล่อยเป็นวันที่ 2 นะครับ แปลงนี้ทำเป็นแปลงไฟฟ้านะ โอ้ย ช็อต ละบอ เดี๋ยวจะเล่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันแรกนะครับ ที่เอาม้ามาปล่อย นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ สังเกตดีๆนะ เชือกมันจะเป็นเชือกแบบ เชือกเล็กๆนะครับ ที่มันพันด้วยลวดข้างใน มันเล็กมากนะครับ แล้วทีเนี้ย วันแรกที่ปล่อยม้ามัน ไม่เห็นนะครับ ม้ามันมองไม่เห็น ไฟแต่ไฟอะเสียบนะครับ เปิดไฟไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้ปล่อยปุ๊บม้ามันคิดว่าเราปล่อยให้มันวิ่งนะครับ มันไม่รู้ว่ามีสายไฟ มันก็เลยพากันวิ่งแบบ ผ่านออกไปเลยครับ ทะลุออกไปเลยเชือกขาดนะครับ ไฟช็อตนะครับ แต่ว่าเอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่า มันวิ่งนะครับด้วยความเร็วแล้วทีนี้มันก็ดันเชือก ช็อตแล้วก็ช็อตแบบออกไปเลยครับ ดันเชือกออกไปเลยมันก็ตกใจนะครับ ทีนี้ก็พากันวิ่งนะครับ มีแต่ม้าสนาม3นี่มีแต่ม้าเลยนะครับ ทีนี้ก็พาไล่จับ เพราะว่าเชือกมันเล็กนะครับ มันมองไม่เห็น เพราะว่าเราเอาม้ามาปล่อยตั้งแต่ตอน6 โมงนะครับ6:10 น.มันยังไม่มีแดดนะครับ มันก็เลยแบบ ม้ามันก็เลยมองไม่เห็นนะครับ แล้วทีนี้เราก็จับมานะครับ จับมาเข้าใหม่ เอาเข้ามาในแปลงใหม่นะครับ ก็เลยเอาม้านะครับ ตัวที่ วิ่งออกไปเงี้ย เอามาแล้วก็ เปิดไฟไว้นะครับ แล้วก็เอามาให้มันเห็นจูงเข้ามาใกล้ๆนะครับ ใกล้เชือกแล้วก็ เอาเชือกนะครับ ที่มีไฟอ่ะ แตะกับลำตัวมันนะครับ ทีนี้มันก็สะดุ้งนะครับ มันช็อต มันสะดุ้ง แล้วก็ ทีนี้มันไม่ได้ออกนะครับ มันไม่ได้ออก มันไม่ออกแล้ว ทีนี้มันรู้แล้วว่า มันมีเชือกนะครับ แล้วพอตอนเย็นนะครับ พอตอนเย็นจะมาจับ จับไม่ได้ครับ ม้าเนี่ยแบบวิ่ง เต็มแปลงเลยครับ คือมันไม่ให้จับ เพราะว่ามันโดนไฟช็อตนะครับ มันโดนไฟช็อตแล้วทีนี้มันกลัวว่าเราจับแล้วเราจะเอาไป ให้ไฟช็อตอีกนะครับ มันก็เลยไม่ให้จับทีนี้นะครับ โอ้วุ่นกันนะครับ กว่าจะจับได้นะครับ ก็ พากันเหนื่อยนะครับ เอาอาหารมาล่อก็ไม่เอานะครับ ก็ไม่กิน นะครับ มันไม่รู้นะครับ มันไม่รู้ ก็ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ปล่อยแปลงวันแรกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่สังเกตดีๆไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับ มันน้อย มันเล็กมากครับ เชือก <coughs> หลังจากนั้นก็เอา เขาเรียกสายอะไรครับเนี่ย ถุงพลาสติกที่มี ผ้าคาด ถุงพลาสติกที่มีไอ้สีแบบเนี้ย เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยเอามาผูกไว้ก็ช่วยได้อยู่ครับ ช่วยได้อยู่ อันนี้ยิ่งหนักเลยครับ เป็นเส้นลวดอย่างเดียวครับ ยิ่งเล็กกว่าอีก ยิ่งเล็กกว่าเชือกนะครับ ก็ ผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ แปลงสนาม3เนี่ย เพราะว่า 1คือ มันไม่มีที่อยู่ครับ ร่ม มันไม่มีร่ม ต้นไม้ไม่มีร่มให้อยู่ครับ เวลากลางวันนี่แดดแรงๆนี่มันหาหลบ ไม่ได้นะ ครับ น่าจะเป็นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะโอเคอยู่ครับ ต้นไม้น่าจะ มีร่มให้อยู่นะ เพราะว่าปีนี้เพิ่งปลูกนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ เช้าๆนะครับ ของการปล่อยแปลง เวลาดูม้าในแปลงนี้รู้สึก มีความสุขครับ มันรู้สึกแบบ เหมือนมัน พูดไม่ถูกนะ ผมว่ามันช่วยได้นะใครที่แบบ คิดเครียดนะครับแล้วทีนี้มาดูวัวดู ควายนะครับใน ที่กินหญ้านะครับเลี้ยงสัตว์อะไรแบบเนี้ยที่เราเห็นมัน อยู่ตามธรรมชาตินะครับมันรู้สึกผ่อนคลายนะครับ ดูแล้วมีความสุขนะ ถ้ามันอยู่ในคอกเนี่ยแบบ มันเหมือนยังไงเหมือนมันฝืนธรรมชาตินะครับมันก็ รู้สึกว่าขังมันไว้เกินไปนะครับ ม้าอยู่ในคอกนานๆไม่ดีนะครับ ต้องเอามาปล่อยแปลงหรือเอาไปเดินนะครับม้าอยู่ในคอกไม่ดีนะครับเลือด คือเลือดมัน ไม่ค่อยจะเดินนะครับเลือดมัน ไม่ค่อยเดินไม่ค่อยไอ้นี่นะครับ ม้ามันต้องเดินนะครับม้ามันต้องเดิน ม้ามันต้องเดิน เพราะว่าผมเห็นหลายตัวแล้วครับที่อยู่ในคอกหนึ่งมีอาการขาบวมนะครับทั้งๆที่ม้าไม่ได้เป็นอะไรนะครับ อยู่คอกมา1วันเต็มๆเงี้ยไม่ได้ไปไหนเนี่ย ขาบวมครับ แต่พอเอาไปเดินปุ๊บขาที่บวมนี้หายครับ เดินประมาณชั่วโมงหนึ่งอะหายครับ อันนี้ เป็นเหตุการณ์เป็นสถานการณ์ที่ผมเจอมานะที่แบบ ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ คือม้าอยู่คอกนานๆไม่ดีครับต้องเอาไปปล่อยแปลงนะครับแล้วก็จะเกิดอาการเครียดด้วยนะ พอเอามาปล่อยแปลงปุ๊บวิ่งนะครับ ปล่อยปุ๊บวิ่งเลยนะครับ นี่ก็อยากให้ระวังตอนที่ปล่อยนะครับ ใครที่เอาม้ามาปล่อยแปลงนะครับที่อยู่ในคอกนานๆก็ให้ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าม้าเนี่ยเวลามันอยู่ในคอกนานๆมันเริ่มหงุดหงิดนะครับ พอเราเอาไปปล่อยแปลงปุ๊บเนี่ย มันจะ วิ่ง วิ่งแล้วมันจะโดดเตะไปด้วยนะครับนึกภาพออกไหมครับมันจะโดดแบบ ปล่อยปุ๊บแล้วมันก็จะ ดีดเท้าหลังออกมามันเหมือนมันคึกอะครับ เตะเท้าหลังขึ้นอันนี้ ถ้ามันไปโดนเรานะครับจังหวะที่เราปล่อยปุ๊บแล้วมันหันหน้าไปปุ๊บแล้วมันหันหลังกลับมา มันเตะด้วยอันนี้ ถ้ามันโดนหน้าหรือว่าโดนตัวเรานี่เจ็บนะครับ มีอยู่หนึ่งเคสนะครับ ที่ เป็นกรูใหม่นะครับ มาเลี้ยงม้าแล้วทีนี้เรายังไม่ทันได้บอกแกนะครับ ว่าให้ระวังตอนที่ม้าปล่อยแปลง แกก็ไปปล่อยนะครับ แกก็ไปปล่อย เผอิญวันนั้นอ่ะมันเข้าหน้าอกนะครับ ถ้าเข้าหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะมีการ จมูกหักหรือว่าฟันหักนะครับพอดีมันเข้าหน้าอกนะครับ เป็นรอยเท้าม้าเลยครับพอปล่อยปุ๊บอะไร มันดีดตัวออกไปนะครับ มันก็ยกเท้าหลังขึ้นมานะครับ ไปโดนหน้าอกนะครับ ก็ ตอนนั้นก็เจ็บนะครับ เจ็บแต่ไม่ถึงขั้นต้องไปโรงพยาบาลนะครับ แต่ก็แกก็เจ็บอยู่บอกว่าถามแกว่าไปโรงพยาบาลไหมแกบอกดูอาการก่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ มีหลายคนครับ ที่เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย ที่เอาม้ามาปล่อยแปลง แล้วก็ เจอม้าเตะ นะครับ อันนี้ก็ฝากนะครับ ให้ระวังด้วยใครที่ เอาม้ามาปล่อยแปลงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ